ตัวนี้ไม่ได้ลงปั่นนะครับ ไม่ใช่ใช้โรตารี่ ใช้ตัวแหวกอย่างเดียวนะเพราะว่าดินมันอ่อนนะครับช่วงนี้ ตรงไม่ตรงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ ความชำนาญนะครับเรายังไม่แบบ ให้มันเป๊ะๆให้มันตรงๆนะครับเราทดสอบครั้งแรกนะครับ เอาแบบว่าให้มัน ยกล่องสวยแนวนี้ฮะก็พอส่วนตรงไม่ตรงก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ความชำนาญระยะเวลาในการทำงานก็จะสวยขึ้นนะครับ เอาแค่ตัวมันแหวกร่องได้สวยก็พอนะครับแบ่งแปลงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้อุปกรณ์ตัวใหม่ของเรานะครับ ตัวแหวกร่องสามารถหุบเข้าหุบออกได้ สามารถตั้ง มุมเชิด หัวขึ้นหัวลงได้แล้วก็ยังมีล้อปรับระดับให้นะครับ